อุ๊ยคือโอ้โห คือ <laughs> คุณคุณนะมีพงมีพระด้วย โอ้โห เพลงก็แบบ ค่ะ เอ ไอ แต่งเหมือนเดิมแน่นอนค่ะเหมือนกันเลย เอ ไอ แต่งเหมือนอุ้ยเฮีย โอ้ยอะไร อะไร อะไรใครเคาะอะไรอ่ะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยตูดกูพังหมดแล้วค่ะแม่โอ้ย แฮมแฮมแล้ววันนี้เนี่ยเราก็อยู่กันในแมปที่น่าจะเป็นของคนไทยนะคะเพราะว่ามีป้ายชื่อว่าบางจากด้วยซึ่งแมปเนี่ยนะคะมีชื่อว่าเส้นตรงยามค่ำคืนเอาดีๆปะก็คือเกมที่คล้ายๆกับ Night Drive ที่แจ๊ดเล่นตอนนั้นนะคะทุกคนที่ขับรถด่าผีนั่นเองซึ่งวันนี้เนี่ยเราก็จะมาด่าผีเหมือนเดิมนะคะแต่ว่าวันนี้เสียดายเสียดายไม่ได้เปิดกล้องนะสิวขึ้นหน่อยเดี๋ยวเรามาดูกติกาของการเล่นกันก่อนนะคะว่าเขาเนี่ยให้ทำอะไรบ้างในแมปนี้เขาบอกว่าแมปนี้เนี่ยจะให้คุณขับรถทางตรงไปเรื่อยๆและหาสิ่งผิดปกติจนกว่าจะเจอทางแยกหากเจอทางแยกแล้วมีอะไรผิดปกติมาก่อนที่จะไปถึงทางแยกให้เลี้ยวขวาหากไม่มีอะไรผิดปกติแล้วก็ให้เลี้ยวซ้ายแล้วแต่ละเวลาก็จะมีเหตุการณ์ที่แตกต่างกันในตาแรกเนี่ยจะไม่มีสิ่งผิดปกติอะไรนะคะซึ่งจะให้เราแบบว่าจำทางเล่นๆนะคะตาแรกนะและแน่นอนนะคะเราก็จะโซโล่เดี่ยวแล้วกันเนาะเป็นเจนนี่แบ็คพิงสักอย่าง I'm solo ในตอนเที่ยงคืนขณะที่ฉันเนี่ยกำลังขับรถกลับจากงานปาร์ตี้ที่คึกคักถนนที่ดูคุ้นเคยคุ้นเคยเนี่ยกลับดูแตกต่างไปบรรยากาศที่ชวนขนหัวลุกเริ่มเข้ามาและตอนที่ฉันผ่านสี่แยกบางจากฉันไม่คาดคิดเลยว่าสิ่งที่เกิดขึ้นต่อจากนั้นเนี่ยจะเปลี่ยนแปลงทุกสิ่งทุกอย่างเฮ้ยมันเวอร์มากอ่าไหนดูซิเป็นยังไงบ้างไปเริ่ม อยากจะเริ่มเลยไหมเพ่จัดไปเลยเพ่ อุ้ยคือโอ้โห คือ <laughs> คุณคุณนะมีพงมีพระด้วยอันนี้คืออ่าป้ายบางจาก ขวามือคือศาลา อุ้ยอุ้ยรถเร็วมากอีถอกรถเร็วมาก ศาลาหลังคาสีเขียวนะมีไฟติดโอเคไปต่อตาแรกเขาบอกว่าจะต้องให้เราเนี่ยเหมือนจำทางนะคะเพราะว่าตาแรกเนี่ยจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะเราจะแบบว่าขับได้แบบชิวๆ เออซ้ายมือมีต้นกล้วยนะเมื่อกี้อุ้ยอะไรเมื่อกี้ วัดอุ้ยมีวัดด้วยเหรอ เฮ้ยเอาดีๆกลัวอยู่นะแม่อ๋อตรงนี้คือทางเลี้ยวเหรอเฮ้ยทางเลี้ยวคือแบบ ไกลไกลมาก เดี๋ยวนะเราต้องเอ่อหากมีอะไรผิดปกติให้เลี้ยวขวาโอเคมันไม่เป็นปกติก็ต้องเลี้ยวซ้ายแล้วก็มีนี่ ศาลเจ้าพ่อม้าลายเหมือนกัน <laughs> คุณๆนะ อ่า โอเคของจริงมันต่อจากนี้แหละแม่ตีหนึ่งนะคะทุกคนพระเรายังอยู่อ๋อลืมไปว่ามันเปิดวิทยุได้นี่ โอ้โห เพลงก็แบบ ค่ะ เอ ไอ แต่งเหมือนเดิมแน่นอนค่ะเหมือนกันเลย เอ ไอ แต่งเหมือนอุ้ยเฮีย โอ้ยอะไร อะไร อะไรใครเคาะอะไรอ่ะ เดี๋ยวก่อนนะมึงเดี๋ยวถ้ากูดูนะเป็นตัวอะไรมึงเดี๋ยวก่อนสโล โอ้ย ใคร มึงมาตบกับกูมา แป๊บนึงดิน่าจริงก็โผล่หัวออกมา โอ้ยโอ้ย โอ้ยตูดกูพังหมดแล้วค่ะแม่โอ้ย โอ้ยโอ้ยปิดเพลงก่อนรำคาญมึงจะอีกนานไหมเดี๋ยวเดี๋ยวกูไม่ไปด้วยมา มา มึงเป็นใครเดี๋ยวดูดิ กูขอดูหน้าหน่อยดิหัวแก่อย่างนี้ สภาพอย่างนี้ คุณยายสปีดแน่นอนไหนขอดูดิขอดูหนังหน้าดิ กูขอดูดิอินอีเนี่ยขอดูอีนี่นี่มือมึงจะทำไมคะมันยังไง ไหนไหนอยู่ไหนจ้าเอ๋เอา มันติดเป้งตูดกูนี่ คือมันติดตูดกู มันไม่ออกอ่ะโอ้ย โอ้โอ้ยพี่จะไปด้วยเหรอคะคุณยาย เออเออเออโหจะมาก็มาดีๆหน่อยคือมาตรงตูดแล้วกูจะไปเห็นไหมเนี่ยเอาหายไปเลย อยากเห็นนะอยากเห็นคุณยายอ่ะ เอา อีแก่หายแล้วเอา คือเขตนี้เข้าไม่ได้กลัวร้อนแล้วก็หายเลยอีแก่ งงอยากเห็นหน้าตาไม่เกี่ยวอ่ะเลี้ยวขวาแล้วกันนะ ไปต่อและตอนนี้ก็ตีสองนะคะทุกคน วิทยุยังมีอยู่โอเคปิดรำคาญ มาดูซิจะมีอีไหนมาอีกมันจะมีอีไหนมาอีกซ้ายมันคือหลังอุ้ย กูเห็นนารูโตะวิ่งผ่านหน้ากูเมื่อกี้มาผิดที่หรือเปล่าคะนี่ไม่ใช่หมู่บ้านโคโนฮะนะคะลูกหนูเป็นไรก่อนมาวิ่งท่านารูโตะแถวนี้เดี๋ยวก็ชนตายเลยนี่ วัดก็อุ้ย วัดคุณคุณนะ ลายเหมือนเลยหรือเปล่า เหมือนแดงไหน นี่คือแดงไหนเมื่อกี้เจอนารูโตะใช่ป่ะงั้นก็ต้องเลี้ยวขวาค่ะอีนารูโตะจะมาอยู่ที่นี่ไม่ได้ค่ะไร้สาระอยู่นู่นค่ะหมู่บ้านโคโนฮะเนาะตานี้ตีสามมาของเฮี้ยนอยู่ตอนนี้แหละสาเอ้ยเดี๋ยวนะ ปกติศาลานี้มันไม่มีไฟไม่ใช่หรอ หรือเปล่าวะหลังคาวัดก็เหมือนเดิม ไม่มีอะไรเลยเหรอ ไม่จริงอ่ะไอศาลานี่ว่าศาลามันแปลกศาลามันต้องปิดไฟดิ ผิดปกติค่ะเลี้ยวขวาหัวขวาค่ะหัวขวานี่ เลี้ยวไปเลยแม่ลำอุ้ยลืมดูเพลงเลยทุกคนตีสี่นะคะเจอกันหน่อยเอ้า มีแค่ตีสามหมดแล้วก็เที่ยงคืนเลย จริงด้วยเมื่อกี้ศาลามันมีไฟเห็นป่ะปกติศาลาจะไม่มีไฟอ๋อมี ก็มีนี่หว่าเอาแล้วเมื่อกี้คืออะไรอ่ะเมื่อกี้คือไม่มีอะไรเกิดขึ้นหรอวะคือแกผีมันจะมีแค่นี้หรอมันมันน้อยไปปะ ผมมาสองตัวแล้วจบเลยอย่างเงี้ยหรอไม่ได้อ่ะอันนี้รอบนี้แบบปกตินะเลี้ยวซ้าย ก็ยังเที่ยงคืนเหมือนเดิมคืออะไรอ่ะคือกูต้องไปไหนอ่ะกูทำอะไรผิดอ่ะเลี้ยวผิดหรอใช่ไหม เมื่อกี้คือเลี้ยวผิดปะ อุ้ย อะไรอะไรแดงๆอะไรแดงๆ อะไรอะ ไหนอะมึงโผล่มาให้กูเห็นได้ดิโอ้ยจะเป็นเกมผีก็ทำให้มันโผล่มาหน่อยเนี่ยแล้วกูมาลำบากกูมาเงยหน้าดูกระสืออีกไฟแดงๆเมื่อกี้โอ้โอ้โอ้ยเลี้ยวยากจังเลยเนี่ยเลี้ยวยากจังเลยอะ อยากดูกระสือ เอาไอ้ชิบหายเอาตายเอา <laughs> อยากดูกระสือ อ๋อจริงด้วยเลี้ยวผิดคือเริ่มใหม่อ่าดูยากจังวะเมื่อไหร่จะผิดปกติ ฮะเดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะใช่ปะเนี่ย หลวงเจหลวงเจมาเอาอะไร มาทำอะไรกลางถนนโอ้โหดูยิ้มดิเฮ้ยเฮ้ยคือแบบเป็นพระเนี่ยทาลิปได้ยังไง ตลก ฮะอุ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะ โอ้ มาเงี้ยเหรอ อ่าเอากดตรงนี้กดตรงนี้กดเดี๋ยวตายเดี๋ยวตายออกไปอีหลวงเจนี่กูจะฟ้องกูจะแจ้งกระทรวงมีใบไหมฮะทาปากแดงเชียร์นะมึงเนี่ยฮะเดี๋ยวก่อนนะหลวงพี่ตัวปลอมค่ะหลวงเจเมื่อกี้ดูออกไม่ได้พาจริงพาปลอมมายืนรอดักผู้ชายไงคิดว่าผู้ชายขับรถมากระโดดใส่กระจกอ๋อไม่ใช่เป็นกระเทยหนีไปเลยเห็นไหมล่ะผิดปกติค่ะพาค้อมเป็นกระเทยเนาะ คือต้องบอกก่อนว่าความยากตรงเนี้ยเราจะดูผีอย่างเดียวไม่ได้แล้วเพราะว่าขวาบนเรามีเลือดด้วยทุกคนมันจะเจออะไรไหมรอบเนี้ยตีหนึ่งเฮ้ยตีหนึ่งมาหน่อยเฮ้ย กล้วยเหมือนเดิมนะคะปกติเนาะไม่น่ามีอะไรแล้วอะถ้าเลี้ยวไปแล้วพลาดนี่คือไม่ใช่ละเกมเกมมึนละ อุ้ยอะไร มาจากไหนอะพี่โหแล้วแต่งตัวแบบเอาชุดเมียมาใส่เหรอคะดูก็รู้ว่าเป็นผู้ชายแต่แต่งหญิงใช่ไหมเนี่ยเออมาโอเคไปด้วยกันจะไม่บอกเมียหรอกจ้าไปจ้าตีสองแล้วทุกคนตีสองละนี่คืออะไร ปกตินะศาลามีไฟติด อุ้ย ใครอะมัสเมโล่มานั่งในแถวนี้เนี่ย โอ้โหอ๋อแอดมินคะแอดมินคะลืมลงสีค่ะแอดมินนั่งแบบเป็นสำลีเลย เออ สงสารเนาะเป็นผีแต่ไม่มีสีด้วยอ๋อแล้วพี่แกมานั่งทำอะไรอ่ะแค่มาแค่นี้หรอแกจะมาแว่ไหม มาไหมแว่หน่อยไหม ไม่เลยเหรอ อ่ะเพลงล่ะเปิดเพลงให้ฟังอ่ะ โอเคเพลงยังมีแบบ มีเพลงอยู่เนาะ แต่มันก็ผิดปกติป่ะเพราะว่า มีสำลีมานั่งอยู่อ่ะไปทางขวาค่ะหัวขวา ตีสามแล้วค่ะพี่ชาย เจอผีอะไรต่อไหมอ่ะเฮ้ย แดงแดงว่ะ อ่ะแค่นี้เหรอ คือจะเล่นว่าศาลาเปลี่ยนสีแค่นี้เราไม่มีอะไรเลยคือไม่มีผีหน่อยหรอเป็นแค่แบบนี้แล้วก็เลี้ยวขวาเหมือนเดิมเหมือนเป๊ะเลยนะแบบเนี้ยโอเคไม่เป็นไรนะคะทุกคนมีแค่ศาลาเปลี่ยนสีก็เลี้ยวขวาผิดปกติเนาะตีสี่ทุกคนตีสี่แล้วไปบางจากเหมือนเดิมอุ้ยใครอะ เฮ้ย ผู้ชายปะเนี่ย เฮ้ยพี่ไปเปล่าครับโอ้ยลุง ลงไปเปล่าโห ไม่มีความน่ากลัวเลย เหมือนซานตาคลอสเอ้า กูชนคนตายปะเนี่ยเฮ้ยขีดยังวะคือ คือหายเลยสิ่งรถกูเลย งงมากกำเนิดฮีโร่ใหม่คาแมนตายเพราะรถโดนรถกัดเมื่อกี้ก็ผิดปกตินะเพราะว่ามีอีลุงอยู่ดีก็มาสิงรถกูเฉยเลยตีสี่ก็มีแค่อีลุงมาเดินโง่ๆอยู่ขวามือนะโอเคขวาเลี้ยวขวาค่ะ จบแล้วตีห้าใช่ไหมโอเคตีห้าน่าจะแบบว่าปลอดภัยแล้วแน่ๆเพราะว่ามันจะเช้าละ เพลงเหมือนเดิม ข้างหลังไม่มีอะไรไปกันต่อตีห้าน่าจะไม่มีอะไรมั้งเพราะว่ามันน่าจะอุ๊ย ใครอะ <laughs> ใครมาแอบตรงเนี้ย ขี้อายเหรออันนี้เขินอายเขินอาย อันนี้ติ้วติ้วอันนี้ติ้วติ้ว เขินอายติ้ว ทรงผมเหมือนอีแพนเค้กเลยอะโอเคแล้วก็เช้าจนได้นะหกโมงเช้าคือหกโมงเช้าฟ้าก็คือยังไม่สว่างเลยพระอาทิตย์คือดับแล้วมั้งโลกเนี้ยไม่สว่างเลยไม่มีแสงแบบแกล้งๆเลยงงหกโมงเย็นปะเนี่ย โอเคปลอดภัยนะตรงนี้อ่าซ้ายเนาะปกติเนาะ สรุปแพ้จะเข้ามา อ่าเจ็ดโมงเช้าอ๋อ เพลงเพิงขึ้น คุ้นคุ้นนะ เออมีพงมีเพลงแบบว่าประจำแบบว่าตอนมืดตอนเช้าไปอีกซ้ายเนาะรอบนี้ อ่าชนะแล้ว เออ เลิศ คือเสียดายคุณยายสปีดที่แบบไม่วิ่งมาแบบให้เห็นเป็นตัวตนมาแค่เป็นหัวงอกๆอยู่ตรงตูดรถรอบนี้ก็คือรอบที่สองนะคะทุกคนเราจะมาลองดูนะว่าจะมีผีอะไรโผล่มาอีกไหม โอเคอันนี้คือ ปกตินะ อุ๊ยเนี่ยแดงๆอีกแล้ว คือมีแค่แบบสาระเปลี่ยนสีอะโอ้ยเอาผีออกมาหน่อยดีตีสองไปกันต่อรอบนี้ขอเจอผีแปลกๆบ้างอุ๊ย อีลุงอีกดอกชนแม่งเลยได้ปะสเลอออกมาทำไมนี่แน่อีดอก <laughs> ตายตายของจริงค่ะบอกเลยสารแหน่มายืนข้างๆถนนทำไมฮะรอบนี้ผิดปกติค่ะชนคนตายเนาะเลี้ยวขวา ตีสามนะคะทุกคนจะเจออะไรแปลกๆอีกไหมขอแบบใหม่ๆบ้างอะเอาเพลงเพลงเพลง โอเคเพลงยังมีนะเพลงยังแบบ ได้อยู่อุ้ยอุ้ยอุ้ยอยากเห็นอุ้ยอยากเห็น อู้ไปนู่นแล้วไปนู่นแล้วทำไมจะมาก็ไม่บอกนะมันอดเห็นเลยเนี่ยอีห่านี่ขอให้วันนี้ขอให้คืนนี้มึงไม่เจอขี้กินสันดานนี่ออกมาไม่ตรงจังหวะเลยคนดูเขาอยากจะเห็นกระสือโผล่มาแวบแวบแวบกูคิดว่าไฟจราจร อ่ะไปกันต่อ ตีสี่นะคะทุกคนบางจากเหมือนจะไม่เจออะไรว่ะรอบนี้โอ้ยมันปกติไม่ได้อุ้ยแม่มึง อะไรอะอะไรอยากเห็นอยากเห็น อ๋องู โอ้โห โอ้โหตายได้นะเนี่ยกูเหยียบนะเนี่ยอุ้ยลูกตาอยู่ตรงนี้ลูกตาปะ อืมเอาดีปะ เหมือนปลาดุกตอนเนี้ยไม่เหมือนงู เหมือนปลาดุกที่เขาปิ้งอ่ะ งงเวอร์ อ่ะไปกันต่อไปกันต่อ ไม่ออกมาหน่อยเหรอวะ เฮ้ยจะเข้าเส้นชัยนะเว้ยออกมาหน่อยแว่แว่หน่อยอุ้ยแว่จริงอยู่ เดี๋ยวนะกูตกใจอีกรอบทำไมกูตกใจไปแล้วอีนี่มันขโมยชุดเมียมาใส่เนี่ยออกไปมึงออกไปไปไหนก็ไปโอเครอบนี้จะเจอแบบแปลกๆที่ยังไม่เคยเจอไหมอุ้ยนี่อะไร บางจากเหมือนเดิมนะ โอ้โห เอ้ย แปลกๆแล้ววัดหายอีดอกวัดหาย ช่วยด้วยค่ะตำรวจค่ะโจรขโมยวัดค่ะวัดหายไปเลยอ่ะอันนี้ผิดปกติค่ะมีแต่เดอะฮักเท่านั้นที่ยกไปได้เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าคืนนี้เนี่ยเราเจอเหตุการณ์แบบใหม่ๆบ้างไหมและแจ๊ดเพิ่งรู้นะคะทุกคนว่าเราเนี่ยสามารถกด Q แล้วก็กด E ได้ด้วย เฮ้ยเพิ่งรู้ว่ามันคือแบบจะได้มองเนี่ยมองอีคุณยายสปีดได้แบบฉ่ำๆเลยเหมือนจะไม่เจออะไรเลยอ่ะ เฮ้ย ข้างหน้า เฮ้ย อ๋อทุกคนเราเจออะไร <laughs> เป็ด เป็ดหัวโตบ้าอีดอก ทำไมเป็ดหัวโตขนาดนั้นน่ะแล้วตาโตเป็นไข่ห่านเลยอีดอกงง มีเขี้ยวด้วยเป็ดหรือยักษ์เนี่ย งงอ่ะซูมดิตึงวาย เฮ้ยหล่อว่ะให้ feel เหมือนอะไรปะตอนนี้ที่มีนิยายหรือแบบหนังแอนิเมชันที่เป็นซีรีส์วายอ่ะที่เป็นการ์ตูนอ่ะที่บอกว่าเป็ดเป็นแบบพระเอกอ่ะเออ feel นะอุ้ยเขินเลยอะเสียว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 เว้ยอยากมีผัวเป็นเปรตอยากเจอคุณยายแล้วก็อยากเจอกระสืออ่ะอุ้ย คุณยายป่ะเมื่อกี้อีแก มันวิ่งตัดหน้าเราอ่ะมันจะมาป่ะให้ทายโอ้โหมึงวิ่งท่านารูโตะโชว์กูแล้วก็ไปแค่นั้นเหรอฮะอีแก่ตีห้าแล้วขอผีใหม่ๆบ้างเบื่อแล้วอ่ะเฮ้ย เฮ้ย ใหม่จริงเจอราตีนางลำนางลำไม่มีหน้าคือเหมือนอะไรหรือปะเหมือนหุ่นลองชุดค่ะไม่ได้ดูน่ากลัวเลยหน้าก็เทางงมากไปไปกันต่อดีกว่ามาแต่ก็งงเนาะเจอผีแบบว่าเนี้ยชอบมารำให้ดูงงเวอร์ยุคไหนแล้วเนี่ยคือผีสมัยเนี้ยควรจะเปลี่ยนได้แล้วไม่ควรจะรำแล้วควรจะเต้นนู่นจ้า cover เกาหลีเนาะมาตึ๊ดตัดดูจูจูอาเยอาเยได้แล้วอ่ะแจ๊ดเพิ่งรู้ว่าเขามีคอลเลกชันให้ดูเลยนะคะว่าแบบเราเจออะไรบ้างแล้วคือเราเจอหมดทุกตัวแล้วนะคะทุกคนอยากเจอเนี่ยอยากเจอยายสปีดอีกรอบหนึ่งแล้วก็กระสืออ่ะโอเคคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะทุกคนใครที่อยากเล่นนะคะสามารถเล่นได้ที่ map Stage Night เลยนะทุกคนซึ่งบอกเลยว่ามันสามารถเล่นสูงสุดได้ถึงสี่คนเลยนะสามารถไปดูผีไปด่าผีกับเพื่อนได้เลยนะไปละเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กันด้วย ทุกคนเจอกระสือแล้วนี่ อุตส่าห์ไปหามาให้ดู เหมือนอะไรหรือปะเหมือนวิกลอยได้อีกดอก